สี่ท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาในรอบนี้เนี่ยนะฮะท่านแรกเลยครับคุณปณิธานนะครับอยู่ที่แท่นของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สครับ คุณชนกนะครับอยู่ที่แท่นของโซกริล คุณสมชายครับอยู่ที่แท่นของ IT City และก็คุณพิชัยนะครับอยู่ที่แท่นของน้ำมันอเนกประสงค์ WD40 ครับ ใน4ท่านนี้นะฮะในรอบนี้เนี่ยผมจะคัดเพียงแค่2ท่านเท่านั้นนะครับในข้อนี้เนี่ยนะครับผมจะมีแผ่นป้าย4แผ่นป้ายมาให้ได้ดูนะครับ จะเป็นภาพเงาสีดำๆครับ นี่คือคำถามครับผมถามว่าเงาที่ผมกำลังจะเปิดดูเนี่ยนะฮะและให้ทุกคนได้เห็นนั้นเนี่ยเงาต่างๆนี้แต่ละภาพนี้นะครับคือใครครับ เตรียมตัวกดสัญญาณไฟให้ดีนะฮะถ้าพร้อมแล้ว นี่คือ ภาพที่1ครับ ภาพที่2ครับ ภาพที่3ครับเตรียมตัวกดสัญญาณนะครับนี่คือภาพที่4ครับตอบแล้วครับเอาแล้วฮะ คุณปณิธานกดแล้วนะครับไวมาก โอ้โห
ภาพแรกก่อนนะครับภาพแรกนี่เป็นผู้เล่นของทีมไทยกำลังถือไม้เท้าก็คือเจ็บนั้นๆจำได้ว่าเพิ่งล่าสุดนะครับรายการล่าสุด นี่คือจำท่ากระโดดตบแล้วก็เป็นคนที่ผมชื่นชอบที่สุดนะครับ
คุณว่าคนนี้คือใครอ่ะ
คนนี้คือถาประไพพันธ์ครับ
ตรงไหนที่บอกครับ
ท่าตบท่ากระโดดเขาอะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็คือเป็นผู้เล่นที่สูงแค่168เซนติเมตรแต่ว่ากระโดดจากสถิติถ้าจำไม่ผิดกระโดดได้ถึง295เซนติเมตรครับก็คือว่าเป็นคนที่ตบแล้วฝรั่งงงครับว่าขึ้นมาตบได้ไงเพราะว่าผู้เล่นที่สูงระดับนี้ในทีมอื่นก็จะเป็นตำแหน่งรับลูกตบอะครับแล้วก็ขอเป็นภาพนี้อดีตผู้เล่นของทีมชาติไทยครับถือเป็นตำนานครับตำแหน่งมือเซตครับคือถ้าดีใจเขาเป็นเอกลักษณ์ครับก็คือชูนิ้วชี้ขึ้นฟ้า
ไม่ใช่ขอเบรกเลยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้นะ
เป็นท่าดีใจครับ
มั่นใจเลยว่าเขาดีใจอยู่
ครับเพราะเป็นเอกลักษณ์เขาครับ
ครับ
ส่วนภาพนี้นี่ไม่มั่นใจครับแต่ ดูจากแขนข้างซ้ายครับน่าจะเป็นท่าดีใจตอนได้แต้มครับเป็นนัดที่ชนะทีมจีนล่าสุดเนี่ยครับเมื่อเดือนที่แล้ว
เขาดีใจไงครับ
ก็คือว่า สะบัดบ๊อบอะครับท่าสะบัดบ๊อบ
ยังไงอะทำเลยโชว์เขายังไงอะ
ไม่มีผมให้ครับ
ใช่เหรอเขาไม่ได้แบบจะเกาหัวยกมืออะไรเขาสะบัดอย่างนี้เหรอ
ไม่ครับ
ใครโชว์ได้ครับมี ยังไงครับ ทำยังไงครับ สะบัดบ๊อบอย่างนี้เลยเวลาดีใจช็อตแรงๆหน่อยสิจะเบาๆดีใจ เอาละครับ
ครับ
สรุปแล้วนี่คือสิ่งที่คุณเห็นถูกไหมฮะ
ครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจครับแต่ว่าไม่แน่ใจภาพสามแต่คิดว่าน่าจะใช่ครับ
ตอบเลยไหมครับ
ตอบเลยครับขอตอบครับ
ตอบเลยเชิญเลยครับ
ภาพแรกเป็นภาพของปูมริกากันทองครับ
ตอบว่า
มริกากันทองครับ
ถูกนะครับ ภาพที่2ครับ
ขาประไพพันธ์ชัยศรีครับ
ผาประภัยพันธ์ชัยศรีนะครับ ภาพที่4ครับ
ปริมอินทวงศ์ครับ
ใครนะครับ
ปริมอินทวงศ์ครับ
เอาแล้วครับ ถูกไหมฮะ เดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะบ๊อบหรือไม่บ๊อบครับ ตอบว่า
นุสราต้อมคำครับ
เข้ารอบเลยถ้าถูกนะครับ ใช่หรือเปล่าครับใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเข้ารอบเลยครับท่านแรกเลยฮะ
แล้วก็เป็นคุณปณิธานที่เข้าไปรอชิงสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เป็นคนแรกครับ ยินดีด้วยจริง ๆ ครับ นี่แหละครับ คือภาพเงาของบุคคลปริศนาของเราทั้ง 4 คน โดยภาพแรกก็คือ น้องปูมลิกากันทอง ผู้เล่นที่เก่งในทุกตำแหน่งทั้งรับทั้งเซตทั้งตบ โดยเฉพาะการเสิร์ฟอันทรงประสิทธิภาพ ภาพต่อมาเป็นรูปของน้องบะหมี่ถาประภัยพันธ์ชัยศรีผู้เล่นตำแหน่งตีหัวเสาที่แม้จะตัวเล็กที่สุดในทีม แต่ก็สามารถกระโดดตีลูกได้สูงอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งถือได้ว่าเธอคือผู้เล่นตีหัวเสาที่เตี้ยที่สุดในโลก ซึ่งทั้งสองภาพเป็นภาพที่มาจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2012 รอบสุดท้ายในนัดที่ไทยเจอกับคิวบา ซึ่งในแมตช์นั้นปูมาริกาเกิดอาการบาดเจ็บขณะแข่งขันทำให้ต้องเปลี่ยนเอาบะหมี่ถาประภัยพันธ์ลงเล่นแทน และทีมไทยก็สามารถเอาชนะคิวบาไปได้ 3 เซตรวดเลยทีเดียว และภาพที่ 3 ก็คือ นุสราต้อมคำหรือน้องซาร่าที่โชว์ท่าสะบัดบ๊อบน่ารักน่ารักหลังทีมไทยทำคะแนนตีเสมอทีมจีนได้ในการแข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์ 2012 รอบสุดท้าย โดยแมตช์นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแมตช์ประวัติศาสตร์ที่ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมจีนด้วยสกอร์ 3-2 เซตแถมยังเป็นนัดที่ขับเคี่ยวกันอย่างสุดมัน เพราะในเซตที่ 3 สูสีจนต้องดิวส์กันยาวกว่าทีมไทยจะเอาชนะไปด้วยคะแนน 34-32 ส่วนภาพสุดท้ายก็คือท่าดีใจสุดคลาสสิกของมือเซตในตำนาน อย่างปริมอินทวงศ์เจ้าของฉายา มือเซตอัจฉริยะ ซึ่งนอกจากความสุดยอดในการเซตแล้ว เธอคนนี้ยังมีทักษะพิเศษในการเล่นลูกลักไก่ หรือการตีในจังหวะที่ 2 ด้วยมือซ้ายที่ทั้งหนักหน่วงและรวดเร็วทำให้คู่แข่งจับทางได้ยาก จนเป็นที่เกรงกลัวของคู่แข่งหลายทีมเลยทีเดียว
ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับคือจิ๊กซอว์ครับ หลังจิ๊กซอว์นี้เนี่ยนะครับจะมีภาพภาพหนึ่งอยู่ครับนี่คือคำถามครับผมถามว่า หลังจิ๊กซอว์ภาพนี้นะครับคือภาพของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยคนใดครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับผมจะมีผู้ช่วยเนี่ยนะฮะจะมาเปิดภาพจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับให้กับพวกเราครับผมขอเชิญผู้ช่วยผมได้เลยครับเชิญครับ
แม่ผมก็นึกว่าใครที่แท้ก็เป็นนักตบสาวขวัญใจคนไทยทั้งประเทศอย่างคุณปลื้มจิตถินขาวนั่นเอง
โอเค งานแรกใช่ไหมเคยทำมาก่อนป่ะ
ไม่เคยค่ะ
ชื่ออะไรจ๊ะน้อง
ชื่อปลื้มจิตถิ่นขาวค่ะ
โอเคน้องปลื้มจิตนะจ๊ะเดี๋ยวน้องปลื้มจิตจะมาเป็นผู้ช่วยของผม เอาละครับเตรียมให้ดีนะฮะเดี๋ยวจะให้น้องปลื้มจิตเลือกดีไหมฮะว่าอยากจะเปิดภาพไหนดีครับ ภาพไหนดีภาพไหนดีภาพไหนดี ภาพไหนดี
ภาพนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
ภาพนี้ก่อนนะฮะเตรียมตัวให้ดีนะครับ เตรียมตัวกดเลยนะฮะ เอาเลยครับ ตอบเลยไหมครับตอบเลยนะครับเฮ้ย คุณรู้จริงหรือเปล่าครับหรือคุณอยากจะมายืนใกล้ๆเขาครับ
อยากยืนใกล้ๆครับ
อยากจะมายืนใกล้ๆใช่ไหมฮะเข้ามาใกล้เลยฮะเข้ามาใกล้เลยฮะ เอาละครับจะดูนี่ก่อนก็ได้นะฮะดูใกล้ๆก่อนก็ได้นะฮะ ผมถามไปนะฮะภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะนี่คือภาพของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชื่อว่าอะไรครับ
ตอนนี้มีอยู่ในใจนะครับสองคน ที่ผูกผมครับผมเป็นธงชาติ ครั้งที่แล้วเวิร์กกลางปีที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงครับรู้สึกจะเห็นอยู่3คนครับที่มัดผมใช่แล้วครับ
สามคน
ลักษณะผม หนึ่งต้องเป็นคนผมยาว คนนี้ไม่ใช่แน่
คนนี้ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่
ๆขอตอบครับ
ตอบเลยแหละฮะ
ครับผม
ไม่มีอะไรปรึกษาน้องหน่อยนะฮะอยากได้คำปรึกษาแนะนำอะไรจากน้องเขาไหมฮะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะดูไม่ออก
คุณจะตอบว่า
อัมพรยะภาครับ
เอาละครับ และนี่คือ คำตอบครับ ผิดครับ กดแล้วครับเอาละฮะ เอาละคุณชัยเห็นอะไรฮะอธิบายได้เลยครับ
เห็นเป็นแค่ส่วนผมและก็น่าจะเป็นโบที่เป็นรูปเป็นสีธงชาติที่ผูกผม ซึ่ง
คิดว่าเป็นใครครับ
ในใจตอนนี้มีสองครับ พื้นข้างหลังเป็นสีนี้ไม่น่าจะเป็นรูปในสนาม น่าจะเป็นรูปอยู่หลังสนาม น่าจะกำลังจะเสิร์ฟ ขอตอบครับ
คุณสมชายตอบเลยครับ
ออนอุมาสิทธิรักษ์ครับ
และนี่คือคำตอบครับ ถูกครับ โอ้โห สุดยอด เก่งมาก เดี๋ยวมาดูด้วยกันเป็นยังไงบ้าง เอาละฮะ นี่นะฮะ
เป็นแมตช์เดียวที่เราใส่ชุดขาว
เอาละครับข้อนี้ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะครับคนเดียวเลยที่เข้ารอบครับคุณสมชายเชิญเลยครับ
ยินดีด้วยกับคุณสมชายจริงๆครับที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ได้สำเร็จมากเยี่ยมจริงๆครับและต้องขอขอบคุณน้องหน่องปลื้มจิตถินขาวจริงๆครับกับเซอร์ไพรส์ในการมาช่วยเปิดป้ายจิ๊กซอว์ให้กับเราด้วยนะครับ นี่ก็คือภาพการเสิร์ฟของสาวนักตบมือหนึ่งของทีมชาติไทยชุดปัจจุบันซึ่งก็คือออนอุมาสิทธิรักษ์หรือน้องออนที่มีลีลาการเสิร์ฟและตบอย่างหนักหน่วงและรุนแรงจนสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ถึงกับเคยยกให้เธอเป็นนักวอลเลย์บอลหญิงที่ตบได้หนักหน่วงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับน้ำหนักและส่วนสูงทำให้เธอได้รับรางวัลผู้เล่นตบยอดเยี่ยมในหลายๆทัวร์นาเมนต์โดยเฉพาะเมื่อปี 2009 ที่ไทยได้ครองแชมป์เอเชียครั้งแรกเธอก็ยังได้ควบทั้งตำแหน่งผู้ตบยอดเยี่ยมและผู้เล่นทรงคุณค่าประจำทัวร์นาเมนต์ในเวลาเดียวกันอีกด้วย